เคยเห็นผีเสื้อที่มีปีกใหญ่เท่าหน้าคนไหมครับ มันมีอยู่จริง และมีอยู่ในประเทศไทยครับ ลองจินตนาการว่ากำลังเดินในป่ามืดๆ แล้วมีเงาสีเข้มบินผ่านหัวไปแบบเงียบกริบสิครับ เจ้าสิ่งนั้นอาจเป็นผีเสื้อกลางคืนแอตลาส หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Attacus atlas หนึ่งในผีเสื้อกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งพบได้ในป่าทางภาคใต้ของไทย ปีกของมันกว้างได้ถึง สามสิบ เซนติเมตร ใหญ่กว่าจานข้าวอีก แถมลวดลายบนปีกยังคล้ายหัวงู ทำให้ศัตรูเข้าใจผิดและไม่กล้าเข้ามาใกล้ เป็นกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ธรรมชาติออกแบบมาอย่างชาญฉลาด แม้จะดูน่าเกรงขาม แต่จริง ๆ แล้วมันไม่มีปากไว้กินอาหารเลย ใช้ชีวิตเพียงไม่กี่วันหลังจากฟักตัว เพื่อผสมพันธุ์เท่านั้น ก่อนจะตายไปอย่างเงียบๆ ข้อมูลนี้มาจากงานวิจัยของ National Geographic และกรมอุทยานแห่งชาติ ที่ศึกษาพฤติกรรมแมลงในเขตร้อนครับ เจ้าผีเสื้อกลางคืนแอตลาสทำให้เรารู้ว่าป่าของไทยอุดมสมบูรณ์จริง ๆ เลยนะครับ เรื่องน่ารู้ของไทยยังมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ